สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Hamilton Khaki Field Titanium Auto เรือนนี้กันนะครับ นาฬิกาซีรีส์นี้ก็เป็นซีรีส์ใหม่ที่เพิ่งออกมาของทางแบรนด์ Hamilton เลยนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราพูดถึงแบรนด์ Hamilton นะครับ นาฬิกาซีรีส์แรกที่แบบเป็นเรือนฮิตติดตาแล้วก็เด่นมากๆเนี่ยก็น่าจะเป็นตระกูล Khaki Field นี่แหละนะครับ เพราะว่าเป็นนาฬิกาสไตล์ military หรือว่าสไตล์ทหารนะครับที่แบบหน้าตามีความเป็นเอกลักษณ์โดดเด่น แล้วก็ดูแบบมีความ Hamilton มากๆนะครับ ซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยก็มาจากการที่ Hamilton เนี่ยเขาก็โด่งดังจากการที่เป็นแบรนด์นาฬิกาที่ผลิตนาฬิกาให้กับเหล่าทหารนะครับ ซึ่งก็มีการนำเอาไปใช้จริงในช่วงก่อนนะครับที่แบบมันเกิดสงครามโลกต่างๆนานานะ ดังนั้นเนี่ยมันก็เรียกว่าเป็นเอกลักษณ์แล้วก็signature อย่างหนึ่งของทางแบรนด์เลยก็ได้นะครับที่จะมีนาฬิกาหน้าตามีความทหารแบบนี้ออกมานะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่ามาในยุคสมัยนี้นะนาฬิกามันก็มีการพัฒนามาจนกลายเป็นนาฬิกาที่แบบสามารถใส่ใช้งานในชีวิตประจำวันได้มากขึ้นนะครับ ซึ่ง Hamilton เองเนี่ยก็เรียกว่ามีการปรับตัวแล้วก็มีการออกนาฬิการุ่นใหม่ออกมาหลายเรือนมากๆ ที่แบบมันน่าสนใจแล้วก็มันดูเป็นนาฬิกา casual มากขึ้นด้วยนะครับ อย่างรุ่นนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในเรือนที่ผมว่าเตะตาแล้วก็แปลกแหวกแนวออกมาสุดๆเลยนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยในตระกูลที่เป็นไทเทเนียมออโต้ที่เพิ่งออกมานะครับเขาจะมีอยู่ 2 ไซส์นะครับ ก็คือ 38 มิลแล้วก็ 42 มิล โดยที่ตัว 38 มิลเนี่ยจะมี 3 สีด้วยกันนะครับ ตัวนี้เป็นหนึ่งในสีนั้นนะครับ แล้วก็อีก 2 สีเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ ก็จะเป็นตัวหน้าดำแล้วก็หน้าเขียวนะครับที่เป็นตัวเรือนสีแบบไทเทเนียมดั้งเดิมนะครับ แต่ตัวนี้ก็จะแปลกแหวกแนวกว่าตรงที่มันเป็นไทเทเนียมเคลือบ PVD สีดำนั่นเองนะครับ ส่วนอีกไซส์หนึ่งเนี่ย 42 มิลก็จะเป็นหน้าปัดเขียวหน้าปัดน้ำเงินนะครับ แล้วก็ตัวเรือนไทเทเนียม อันนี้ก็มีoption ให้เลือกเนี่ยหลากหลายเหมือนกันนะครับ ซึ่งทีแรกนะผมก็กะจะเอาหน้าดำนั่นแหละ เพราะว่าปกติเวลาจะเลือกซื้อนาฬิกาเนี่ยผมจะแบบ safe safe ก่อนนะครับ เอาเป็นหน้าดำพื้นฐานเลย แต่เรือนเนี้ยผมแบบไปเหลือบเจอนะครับ แล้วก็แบบรู้สึกว่าเฮ้ยพอมันวางข้างๆหน้าดำหน้าเขียวอะ่ะมันโดดเด่นขึ้นมาแล้วก็มันแบบมีความ unique มากๆนะครับ แล้วก็ตัวเรือนสีดำด้วยอ่ะกลายเป็นว่าเรือนเนี้ยมันก็ชนะใจผมจนได้นะครับ สุดท้ายผมก็เลยเลือกเรือนเนี้ยที่แบบหน้าตาดูแบบมีความโดดเด่นขึ้นมาสุดๆนะครับ โดยที่เดี๋ยวเรามาลง detail หน้าปัดกันเลยดีกว่านะครับ ตัวหน้าปัดนะเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าด้านในเนี่ยมันจะไม่ได้แบบมีการเล่นเป็น layer 2วงซ้อนกันเหมือนกับ Field Watch รุ่นปกติแล้วนะครับ เพราะว่าเขาจะเปลี่ยนหน้าปัดที่แบบปกติมีความ sunburst หน่อยเนี่ยกลายเป็น texture คล้ายๆปูนแบบนี้นะ ซึ่งถ้าเกิดเรามองไปใกล้ๆจริงๆเนี่ยใน detail นะครับ มันจะมีความขรุขระมีความแบบเป็นพื้นผิวเหมือนกับเป็นคอนกรีตอะที่ฉาบไม่เรียบอะประมาณนั้นนะครับ หรือว่าหลายๆ คนอาจจะมองว่าเป็นพื้นผิวแบบดวงจันทร์เป็นพื้นผิวดาวเคราะห์อะไรแบบนี้ก็ได้นะ ซึ่งมันเป็นผิวที่แบบมันดูเท่มากๆเลยนะครับ และยิ่งแบบมันมาอยู่บนนาฬิกาที่หน้าตาสไตล์เป็น Field Watch อะที่มันมีการวาง marker นะครับ มีการวางตัวเลขซ้อนกัน 2 ชั้นแบบนี้ผมว่ามันยิ่งดูแบบมีความลุยอะเพราะว่านาฬิกา Field Watch เนี่ยคือชื่อชั้นเขาอะมันก็เป็นนาฬิกาที่ใส่ไปออกรบใส่ไปทำภารกิจที่มันดูลุยๆอยู่แล้วนะครับ ซึ่งหลายๆเรือนเนี่ยเขาก็เลือกที่จะทำหน้าปัดที่มันแบบเป็นขรุขระเป็นผิวถนนน่ะแต่อันเนี้ยมันดูเป็นถนนที่มันเป็นปูนเป็นคอนกรีตที่แบบ มันเป็นอีก step หนึ่งของความดู rugged ดูแบบดุดันสมบุกสมบันนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เลยเป็น texture ที่ผมแบบชอบมากเลยนะ เห็นครั้งแรกนี่แบบผมตัดสินใจได้อย่างไวเลย รู้สึกแบบโอ้โหดีมากนะครับ ส่วนตัว lume เนี่ยมีให้ทั้งเข็มชั่วโมงเข็มนาทีนะครับ แล้วก็ตัวเลขรอบๆนี้นะครับ ผมส่องให้ดูนะ มันก็มี lume มาให้หมดเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาเข้าที่มืดนะจะเรืองแสงขึ้นมาแบบสว่างมากนะครับ เป็น Super-LumiNova นะครับ คือใช้งานในที่มืดได้ดีสุดๆนะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของนาฬิกาตระกูล Field Watch อยู่แล้วนะครับ ซึ่งอันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เพราะว่าหลายๆคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะ ปกติ Field Watch เนี่ยเขาต้องแบบทำตัวให้มันไม่สะท้อนแสงอะสามารถพรางตัวในที่มืดได้ อย่างเช่นเรือนนี้ตัวเรือนก็เป็นการเคลือบดำด้านมาทั้งหมดเลยนะครับ แต่ทำไม lume มันสว่างจังนะครับ อย่างนี้ข้าศึกจะไม่เห็นเหรออะไรแบบนี้นะ ก็ต้องอธิบายอย่างนี้นะครับว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดแบบนึกภาพว่าเราอยู่ในที่มืดมากๆนะครับ แล้วก็ใส่นาฬิกาเรือนพวกนี้อยู่นะ เวลาเราพรางตัวอยู่ในแบบพุ่มไม้อย่างเงี้ย หรือว่าหลบอยู่หลังต้นไม้ หมอบคลานอยู่แบบนี้นะครับ lume อ่ะมันจะไม่ได้เรืองแสงจนแบบไปเข้าตาคนที่มันอยู่ระยะไกลระดับแบบ 10 เมตร 20 เมตรได้นะ คือมันสว่างขึ้นมาก็จริง แต่ว่ามันก็จะโดนกลบด้วยแสงธรรมชาติรอบๆนะครับ คือมันจะไม่ได้เห็นขนาดนั้นอ่ะ แต่ตัวเรือนถ้าเกิดมันเงาอ่ะ มันจะสามารถสะท้อนแสงที่แบบมันอยู่ไกลมากๆอ่ะเข้าตาได้นะครับในบางมุมนะ อย่างเช่นสมมุติว่าข้าศึกยืนอยู่ประมาณ 10-20 เมตรอ่ะ แล้วเขามีไฟฉายติดอยู่ตรงที่หัวนะครับ เขาอาจจะส่องไฟฉายไปมานะครับ และแบบมุมของไฟอ่ะมันไปตกกระทบมุมของตัวเรือนที่มันเป็นการขัดเงาพอดี มันก็อาจจะชิ่งไปเข้าตาได้แบบนี้นะครับ แต่เรื่อง lume อ่ะมันไม่ได้มีปัญหาอะไรพวกนี้นะ ดังนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องแปลกใจไปที่นาฬิกา Field Watch ที่แบบพยายามจะคุมโทนให้มันไม่สะท้อนแสงอะไรเลยเนี่ย lume ดันสว่างมากนะครับ มันก็จะใช้งานกันคนละฟังก์ชันเลยนะครับ ไม่ได้มีผลกับการสะท้อนแสงหรือว่าการพรางตัวอะไรขนาดนั้นนะ ส่วนเรือนนี้เนี่ยก็ตามชื่อเลยนะ เครื่องเป็น auto นะครับ ตัวรหัสเครื่องเนี่ยเป็นตระกูล H10 นะครับ สำรองพลังงานได้ 80 ชั่วโมงนะ ซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะครับ ประมาณ 3 วันกว่าๆเลย ดังนั้นเนี่ยใครที่แบบจะใส่เรือนนี้ไปนะครับ แบบเป็น everyday watch นะ แล้วถอดทิ้งไว้วันศุกร์นะครับ ไม่ต้องใส่กล่องหมุนอะไรแบบเนี้ย วันจันทร์ก็กลับมาใส่ใช้งานต่อได้นะครับ คือนาฬิกาหลายๆเรือนที่แบบสำรองพลังงานได้ 40 ชั่วโมงแบบเนี้ย เราจะทำแบบนั้นไม่ได้นะ ถ้าเกิดมันสำรองได้น้อยมากๆอ่ะ ถ้าเกิดเราถอดทิ้งไว้เย็นวันศุกร์เวลาเลิกงานอ่ะ เช้าวันอาทิตย์อย่างเงี้ย ก็อาจจะต้องเอามาหมุนขึ้นลานใหม่หน่อยอะไรแบบนี้นะครับ ไม่งั้นเนี่ยมันจะอยู่ไม่ถึงเช้าวันจันทร์นะ แต่ถ้าเกิดมันได้ 80 ชั่วโมงเนี่ย ก็ตีว่า 3 วันกว่าๆได้สบายๆเลยนะครับ ก็เป็นความสะดวกสบายอย่างหนึ่งที่อันเนี้ยใช้งานได้ดีมากนะครับ แล้วก็พวก balance spring พวกชิ้นส่วนด้านในเนี่ยก็เป็น Nivachron นะครับ ซึ่งก็จะกันสนามแม่เหล็กได้ดีด้วย ก็ทำมาเพื่อป้องกันสนามแม่เหล็กในทุกวันนี้นะ เพราะว่ามันมีกันเยอะเหลือเกินนะ บ้านใครมีลำโพงใหญ่ๆ มีทีวี หรือว่ามีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะไรแบบนี้ ก็จะมีพวกแม่เหล็กแบบนี้อยู่เยอะนะครับ แม้แต่คอมพิวเตอร์เองนะ เวลาเรานั่งใช้งานนะครับ แล้วมือเราไปใกล้พวกลำโพงอ่ะ มันก็จะมีสนามแม่เหล็กอ่ะมารบกวนการทำงานของเครื่องด้านในนะครับ แต่นาฬิการุ่นนี้ที่แบบใช้ Nivachron เนี่ย มันก็จะป้องกันเรื่องการรบกวนภายนอกอ่ะได้ดีมากกว่ามากเลยนะครับ ดังนั้นก็หายห่วงไปอีกเปราะหนึ่งนะครับ ส่วนกระจกก็เป็น sapphire crystal ที่มีความโค้งโดมมากๆนะครับ ตรงกลางนี่ลูบๆแล้วรู้เลยนะว่ามันนูนขึ้นมานะ ดูเท่ดีนะครับ ซึ่งกระจกแบบนี้อาจจะมีข้อเสียนิดนึงตรงที่การตัดแสงเขาจะไม่ได้เทพมากนะครับ อย่างเงี้ยหมุนไปหมุนมาจะเห็นว่า มันมีการสะท้อน object รอบๆเนี่ยเข้ามาอยู่บ้างนะ แต่ข้อดีของเขาเนี่ยก็คือเรื่องของกลิ่นอายความวินเทจความแบบเป็นนาฬิกาย้อนยุคนะครับ มันจะได้feeling ที่ดีกว่านาฬิกาที่กระจกมาเรียบๆมากๆเลยนะ อันนี้ดูสวยขึ้นมากๆนะครับ ก็ได้อย่างเสียอย่างกันไปนะ ส่วนต่อมาที่อยากจะให้ดูมากๆคือเรื่องของเคสนะครับ เคสเนี่ยปกติผมไม่ค่อยเจอนาฬิกาที่เป็นไทเทเนียมแล้วก็เคลือบ PVD แบบด้านมากๆมาแบบนี้นะครับ คือเป็นอะไรที่เห็นครั้งแรกแล้วแบบเอ้ยยังไงก็ดูแล้วเป็น stainless steel แน่ๆเนี่ย แต่พอจับขึ้นมาปั๊บนะครับ โอ้โห มันเบามากอะ่ะ มันเป็นอะไรที่ขัดความรู้สึกมาก เพราะว่าเห็นสีแบบนี้ยังไงผมก็ต้องคิดว่าเป็นเหล็กตันๆ หนักๆอะ่ะ แต่พอเป็นไทเทเนียมปั๊บนะครับ ก็แบบเฮ้ย มันดูfeeling แบบเบาอารมณ์เหมือนเป็นนาฬิกาพลาสติกได้เลยนะครับ แต่ว่าเวลาจับดูเนี่ยยังรู้สึกถึงความแน่นหนานะครับ ความแข็งแรงของไทเทเนียมเนี่ยก็ยังมาครบนะครับ เม็ดมะยมอะไรเงี้ยเป็นไทเทเนียมหมดเลยนะ แล้วก็สามารถหมุนขึ้น lug ด้วยมือได้นะครับ เรือนนี้สังเกตดูว่าไม่มีช่องวันที่นะครับ ดังนั้นเนี่ยการตั้งค่านะก็สามารถดึงออกมาแล้วก็กดตั้งเวลาแบบนี้ได้เลยนะครับ ก็ใช้งานได้ง่ายมากๆนะ ซึ่งฝาหลังเนี่ยก็มีการเปิดโชว์เครื่องมาแบบนี้นะครับ เครื่องก็สวยงามดีนะครับ แม้แต่ตัวเครื่องเนี่ยสังเกตดูนะว่าเขายังเป็นการพ่นทรายเลยอะคือแทบไม่มีส่วนที่แบบเป็นการขัดเงาเลยนะครับ มีแค่หัวน็อตนิดหน่อยเท่านั้นนะ แต่ว่ารายละเอียดอื่นๆเนี่ยเป็นการขัดด้าน satin finish หรือว่าพ่นทรายมาทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็สเปคต่างๆนานาเนี่ยจริงๆอยู่บนฝาหลังตรงนี้นะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆจะมองเห็นไหมนะครับ เพราะว่าขนาดผมมองด้วยตาเปล่าเนี่ย ผมยังไม่เห็นพวกตัวอักษรบนฝาหลังเลยอะคือแบบเคลือบดำมาดำสนิทแล้วก็ดูดแสงมากๆเลยนะครับ ซึ่งการกันน้ำเนี่ย 10 บาร์นะครับ แล้วก็รายละเอียดอื่นๆเนี่ยจะมีบอกไว้นิดหน่อยนะ พวก sapphire glass ไทเทเนียมอะไรแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าด้านยันฝาหลังเลยนะครับ เป็นอะไรที่เท่มากๆ ส่วนขนาด case size อยู่ที่ 38 มิลนะครับ ความหนาเนี่ยอยู่ที่ 12 มิลนะครับ แล้วก็ lug to lug เนี่ย 45.5 มิลเท่านั้นนะครับ ส่วนสายเนี่ยให้มาเป็นสายหนังนูบักนะครับ ซึ่งหนังประเภทนี้เนี่ยจะมีการเล่น texture ด้านบนที่แบบมันคล้ายๆหนังกลับนะ แต่ว่า texture มันจะมีความละเอียดกว่านะครับ คือขนของหนังนูบักเนี่ยมันจะเป็นขนเส้นเล็กๆนะครับที่แบบเวลาเรานิ้วปาดอ่ะมันก็จะแบบวิ่งไปตามทิศนิ้วเราที่เรากดลงไปนะครับ ซึ่งเอกลักษณ์ของหนังนูบักนะครับคือเราสามารถเอาแบบนิ้วนะครับปาดไปปาดมาอย่างนี้นะ ให้มันเป็นรูปทรงหรือว่ามันเป็นแบบตัวอักษรอะไรแบบนี้ก็ยังพอได้นะครับ ซึ่งหนังนูบักเนี่ยมันจะมีความนิ่มแล้วก็มีความฟินมากๆนะเวลาลูบๆนะครับ แต่แน่นอนว่าคุณสมบัติระยะยาวเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยทนน้ำเท่าไหร่นะครับ อารมณ์เหมือนหนังกลับนี่แหละที่เวลาเจอน้ำปั๊บเนี่ยมันจะเป็นจ้ำๆหน่อย ซึ่งอันนี้เนี่ยก็แน่นอนนะว่าก็ต้องหลีกเลี่ยงน้ำกันประมาณนึงนะครับ คือถ้าเกิดเจอพวกเหงื่อพวกทั่วไปที่แบบมันไม่ได้มาเป็นดวงๆเป็นเม็ดๆอ่ะอันนี้พอได้นะ แต่ถ้าเกิดมันมาเป็นเม็ดที่แบบเหมือนแบบเราล้างมือในห้องน้ำแล้วมันกระเด็นมาเป็นเม็ดๆอ่ะอันนี้ก็จะเป็นจ้ำๆนิดนึง ซึ่งเอาจริงๆหลายๆคนอาจจะไม่ได้ซีเรียสมากนะครับ เพราะว่าสายแบบนี้ยังไงมันหนียากอยู่แล้วนะ อันนี้ผมแบบไม่อยากจะให้ไปซีเรียสมากนะครับ คือหนังนูบักอ่ะผมก็เคยใช้มาหลากหลายอุปกรณ์นะครับ เช่นกระเป๋านะครับ เช่นรองเท้าแบบนี้นะ รักษาดีแค่ไหนยังไงอ่ะมันก็จะมีความแบบขึ้นเป็น patina ขึ้นแบบเป็นสีที่มันคล้ำขึ้นอยู่ดีนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันเหมือนเป็นสายที่ ดีไซน์มาเพื่อให้มัน aging เพื่อให้แบบมันมีการเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาซะมากกว่านะครับยังไงทำใจล่วงหน้าไว้ก่อนเลยนะครับว่ามันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงตามการใช้งานเราแน่ๆนะครับส่วนตัว buckle เนี่ยก็เป็นไทเทเนียมมาให้ด้วยนะครับเคลือบสีดำมาให้ด้วยเหมือนกันแบบนี้นะก็ดูสวยงามดีมากนะครับซึ่งน้ำหนักเนี่ยต้องบอกว่าเบามากนะ ชั่งพิสูจน์กันสักหน่อยนะครับออกมาเนี่ย 53 กรัมนะครับ คือแบบเบามากอะเบาอย่างกับนาฬิกาแบบพลาสติกซิลิโคนเลยนะครับ ดังนั้นในการใส่ใช้งานระยะยาวเนี่ยต้องบอกว่าสบายหายห่วง แล้วก็ตัวสายเนี่ยสังเกตดูว่าเขาจะมีการเจาะรูมาแบบเป็นรูคู่แบบนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะทำให้นาฬิกาเนี่ยดูแบบมีความแข็งแรงดูลุยมากๆนะครับ แล้วก็การล็อกเนี่ยจะเป็นการล็อกที่แบบแข็งแรงมากกว่าพวก buckle หัวเดี่ยวอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันก็อาจจะเจาะรูเพิ่มยากนิดนึงนะ คือคนข้อมือเล็กที่แบบจำเป็นจะต้องเจาะเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย มันต้องเจาะแบบเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็เป็นคู่แบบเนี้ยซึ่งมันหาอุปกรณ์เจาะไม่ได้ง่ายเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดข้อมือเราเล็กจนกระทั่งต้องเจาะรูเนี่ยก็อาจจะต้องลองแบบหาสายอื่นมาเปลี่ยนอาจจะดีกว่านะครับ แต่อย่างเงี้ยข้อมือผม 5.5 นิ้วหรือว่า 14 เซนนะครับ ผมใส่รูสุดท้ายได้พอดีเป๊ะเลยนะครับ อันนี้แบบรอดไปหวุดหวิดนะ ไม่ต้องเจาะรูเพิ่มนะครับ ซึ่งตัวสายเนี่ยก็สามารถใส่ได้ข้อมือประมาณสัก 7.5 นิ้ว 8 นิ้วเนี่ยก็ยังใส่ได้นะ ถือว่าค่อนข้างจะเหลือเฟือเลย ซึ่ง feeling เวลาอยู่บนข้อมือนะครับ คือแบบโอ้โหแบบดีมากอะ่ะ คือมันสบายมากๆนะครับ คือรุ่นนี้มันเหมือนเป็นการนำเอาวัสดุที่แบบมันใส่สบายมากๆหลายอย่างอะ่ะมาผสมผสานกันนะครับ อย่างตัวเรือนไทเทเนียมเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องความเบาอยู่แล้วนะ แล้วก็เวลามีการเคลือบด้านมาแบบนี้ feeling เวลามันแตะข้อมือมันจะไม่ได้รู้สึกเหมือนไทเทเนียมทั่วไปนะครับ มันจะรู้สึกเหมือนกับพลาสติกเคลือบด้านอะไรแบบนี้นะครับ ที่แบบมันจะมีความ soft ๆอ่ะ คือ texture เขาอ่ะเวลาลูบๆดูมันจะเหมือนแบบมีความแป้งๆนิดนึงอ่ะ ดังนั้นเวลาอยู่บนข้อมันจะไม่รู้สึกถึงความคมหรือว่าความเย็นของตัวโลหะนะครับ แล้วก็ตัวสายเนี่ยอย่างที่เราเห็นนะว่าด้านนอกเป็นนูบักนะครับที่แบบ texture ดีมาก ส่วนด้านในเนี่ยก็เป็นหนังนิ่มๆนะครับ ดังนั้นเวลามันรัดข้อมือเราอ่ะแล้วแบบมันขยับไปมาอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกแบบ smooth มากๆนะครับไม่ได้รู้สึกว่าหนังมันบีบหรือว่ามันมีความแข็งเกินไปแต่อย่างใดอะนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาอยู่บนข้อนะพลิกขึ้นพลิกลงแบบนี้เนี่ยมันจะเบาสบายนะครับ ใส่ใช้งานได้แบบทั้งวันทั้งคืนเลยอะ่ะ คือเหมือนเป็น field watch ที่ทำออกมาเพื่อเป็น everyday watch จริงๆอะ่ะ เหมือนเขาปรับตัวเข้ากับยุคสมัยปัจจุบันมากๆแล้วนะครับ ซึ่งจริงๆเรือนนี้ด้วยหน้าตาแบบนี้ด้วยฟังก์ชันต่างๆเนี่ยมันก็เป็นนาฬิกาที่สมมุติทหารนะจะเอาไปใช้จริงๆมันก็เอาไปใช้ได้นะครับ เพราะว่าเอกลักษณ์ต่างๆ หรือว่าความจำเป็นทั้งหลายอ่ะมันยังอยู่ครบนะครับ อย่างเช่นพวกหน้าปัดที่แบบมันเป็น 2 รูปแบบการแสดงเวลาแบบนี้1-12 แล้วก็ 13-24 แบบนี้ มันก็ยังมีมาให้ตามมาตรฐานของพวกนาฬิกาทหารนะครับ แต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นนาฬิกาอีกเรือนที่สามารถใช้งานได้ดีมากๆในตัวเมืองหรือว่าในการแบบใส่ไปทำงานทั่วๆไปนะครับ เพราะว่ามันก็มีเอกลักษณ์หลาย ๆ อย่างที่แบบมันดูเท่นะ แล้วก็มันไม่ได้ดูแบบทหารจัดขนาดที่ว่าเราต้องแต่งตัวคุมธีมทหารไปด้วยคือจะแบบวันสบายๆเสื้อยืดกางเกงยีนนะครับ หรือถ้าเกิดใครที่แบบชอบแต่งตัวแนวแบบเสื้อสีกากีกางเกงกากีสีครีมแบบเนี้ยเรือนเนี้ยมันจะยิ่งแบบ match คู่สีกันได้เหมาะมากๆเลยนะครับ ก็เป็นนาฬิกาเรือนที่แบบแต่งตัวได้ง่ายมากๆนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนสายให้ดูเส้นหนึ่งด้วยนะ เพราะว่าถ้าเกิดหน้าปัดมาแบบนี้นะครับ ยังไงก็ น่าจะเปลี่ยนสายได้สนุกไม่ใช่น้อยนะครับ ซึ่งตัว spring bar เนี่ยเสียดายมากที่มันไม่มี Quick Release มาให้นะครับ ก็จะต้องใช้พวกอุปกรณ์อย่างเงี้ยในการงัดในการดึงสายแบบนี้นิดนึงนะครับ โดยที่สายที่ผมอยากจะลองมาเปลี่ยนให้ดูเนี่ยคือสายที่แบบมันเป็นสีเทาแบบนี้นะครับ คืออยากจะลอง texture ที่มันดูหรูหรามากขึ้น แล้วก็สีอ่ะไป match กับตัวหน้าปัดด้านในด้วยนะครับ ซึ่ง lug size ของเรือนนี้อยู่ที่ 20 มิลนะครับ ออกมาแบบนี้เลย โอ้โห นะครับ เป็นคู่ที่แบบโอ้เซอร์ไพรส์เลยอ่ะ คือรู้สึกว่าแบบสีสันมันดูกลืนดูเนียนไปกับตัวหน้าปัดมากๆนะครับ คือหน้าปัดมันมี texture เยอะอยู่ละ แล้วก็สายเนี่ยพอมี texture เยอะแบบนี้นะ ดูแบบไปด้วยกันได้ดีมากนะครับ แล้วก็อาจจะรู้สึกสบายตาขึ้นมานิดนึงด้วยนะครับ เพราะว่าแบบมันไม่ได้มีความเป็นหนังกลับ แล้วก็ดูลุยมากเท่ากับเรือนก่อนหน้านี้แล้วนะ อันนี้เนี่ยเชื่อได้เลยว่าหลายๆคนเนี่ยชอบแน่นอนนะครับ ก็ลองดูเป็นไอเดียนะครับสำหรับคนที่อยากจะซื้อเรือนนี้นะ จริงๆนาฬิการุ่นนี้เนี่ยมันเปลี่ยนสายได้แบบเยอะเฉดกว่านี้เยอะเลยนะครับ คือจะเป็นสีเทาแบบนี้เหมือนหน้าปัดก็ได้นะ หรือว่าจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ น้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อนนะครับ ไม่ว่าจะมาโทนอะไรเนี่ยผมว่าได้หมดเลยนะ ขอให้มันมี feel สีสันแบบเป็น earth tone แล้วก็มีความเป็น military อ่ะ ก็จะ match กับเรือนนี้ได้ไม่ยากเลยนะครับ เพราะว่าหน้าปัดเขาคุมมาแบบเรียบร้อยอยู่แล้วนะครับ ยังไงใครที่สนใจก็ลองดูนะครับ ซึ่งนาฬิการุ่น 38 มิลนะครับ ทั้ง 3 สีอ่ะราคาเท่ากันนะครับ อยู่ที่ 32,500 บาทนะครับ
แล้วก็เวลาซื้อเนี่ยเราอาจจะเจอส่วนลด 15%เป็นยืนพื้นนะครับ
ที่เหลือเนี่ยอาจจะเป็นพวกโปรบัตรเครดิตอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ส่วนถ้าเกิดเป็นรุ่น 42 มิลเนี่ยราคาจะเพิ่มมาเป็น 36,500 บาท ใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถซื้อได้ในช็อปของ Hamilton นะครับ ในห้างสรรพสินค้าชั้นนำนะ หรือว่าจะเป็นช้อปปิ้งออนไลน์ก็ได้นะครับ ใน Shopee Lazada เนี่ยเขาก็จะมี Hamilton Official Store อยู่ด้วยนะครับ ก็จัดจำหน่ายโดยแบรนด์เองเลย ดังนั้นเนี่ยก็อุ่นใจสบายใจได้เลยนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ